ลอย จากร้านเจเจมจันนะครับเราเป็นพลอย ที่ ทำตัวเรือนแหวนนะครับ ทำตัวเรือนแหวน เราให้ดู ถ้าเรา เป็นผู้ที่ทำงานนะครับ เราก็ มีพลอยเป็นเครื่องประดับ นะครับเป็นเครื่องประดับ เม็ดใหญ่นะครับ สนใจเรื่องพลอยที่จะไว้เป็นเครื่องประดับ เสริมราศีเสริมดวงเสริมชะตาเป็นกำลังใจ ให้กับ ตัวเราเองนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ ร้านเจเจมจันนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เรื่องพลอยก็ ใจคุยกันได้